อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Tinz Happy Gaming นะครับ วันนี้ผม มานำเสนอ หรือว่าแนะมาแนะนำนะครับอ่ามาแนะนำดีกว่าอ่า วันนี้มาแนะนำวิธีการ craft ต่างหู tier สองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น option ต่างๆ เป็น option พลังงานหลบหลีกความแรง แล้วก็โจมตี เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ทำของโจมตีนะครับ ส่วน ไอเทม ไอเทมส่วนผสมของมันอ่าเห็นปะ เป็นพลอยแดง ยี่สิบห้า เม็ดนะครับ ผมได้เตรียมไว้แล้วพลอยแดง ยี่สิบห้า เม็ด ขัดเงา ยี่สิบห้า เม็ดอ่าได้เตรียมไว้แล้ว เหรียญหนึ่งร้อย เหรียญอ่ะเหรียญผมอยู่ตรงนี้อ่ะ ซื้อเหรียญมาไว้ เออเหรียญห้าสิบ เหรียญอ่ะไม่ใช่หนึ่งร้อยนะครับ ขออภัยดิ เหรียญห้าสิบ เหรียญแล้วก็ ลาบูบูที่ผมจะ craft นะครับ ตามชิ้นของมันลาบูบูโจมตีของผมอันนี้เป็น tier หนึ่งนะครับอ่าค่า status ของ tier หนึ่งจะเป็น อัตราโจมตี สิบ นะครับ ป้องกัน สิบ นะครับอ่าแล้วก็เลือด ห้าสิบห้า นะครับ ส่วน โอกาสติดตอนนี้มันเป็นโอกาสติดอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าติดสมมุติว่าถ้าผม craft ติดเป็นอัพอัพเพิ่มเป็น tier สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นอัตราการโจมตี สิบห้า นะครับ เพิ่มขึ้นมา ห้า ป้องกัน สิบห้า นะครับอ่าเพิ่มขึ้นมา ห้า แล้วก็เลือด หนึ่งร้อย นะครับอ่าเลือดเพิ่มขึ้นมา สี่สิบห้า หน่วยนะครับอ่า ตัวนี้ ส่วนกุญแจที่ผมยังไม่มีอันนี้ผมจะมาแนะนำจากบัตร สี่ เค หก เค นะครับ บัตร สี่ เค หก เค สามารถแลกกุญแจตัวนี้ได้ หนึ่ง อันนะครับ เรามาแลกที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยครับ เอ็น พี ซี แลกบัตรโปรเติมเงิน สี่ เค หก เค อ่ะ เรากดเข้าไป เนี่ย เห็นไหมครับ รูปกุญแจ ตัวนี้จะเป็นกุญแจบัตร สี่ เค ของที่ต้องใช้คือบัตร สี่ เค กับ หก เค ซึ่งผมเตรียมไปแล้ว สอง อัน เราก็กดแลกไปเลย อ่ะ พอเราแลกมาเราจะได้กุญแจตัวนี้นะครับ ทีนี้ส่วนผสมเราก็จะครบแล้วนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมแยกเหรียญก่อน อ่ะ ส่วนผสมเราก็จะครบแล้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนบัตร สี่ เค หก เค เอามาจากไหน ส่วนตัวผม ส่วนตัวผมเป็นอันนี้นะครับ เป็นผู้เล่นทั่วไป ผมก็จะซื้อกับพ่อค้าอย่างเงี้ย พ่อค้า อ่ะ พ่อค้าช่อง ไอ้แม่ค้าช่อง ห้าสิบห้า นี่ก็มีนะครับ แม่ค้าช่อง สี่สิบสอง อ่ะ ก็มีนะครับ แล้วก็พ่อค้าสกาย แล้วก็ จะมียืนอยู่ตรงนี้เจสสิก้า อยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะครับ แล้วก็เฟย่าอยู่หลังตลาดหนึ่งคนหนึ่งนะครับ อันนี้ ตัวนี้เฟย่านะครับ อ่า ซื้อได้นะครับ ในราคาตอนนี้รู้สึกว่าจะประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับ อ่า มีวีวีด้วยนะ วีวีช่อง เก้าสิบสอง นะครับ ตัวนี้ อ่า แนะนำแม่ค้าไปในตัวเลย วันนี้เราจะมาทำการผสมกันนะครับ ส่วนวิธีการผสม จะมีปุ่มไอคอนผสมไอเทมอยู่ตรงขวามือด้านล่างนะครับ เป็นรูปฟันเฟือง อ่า แล้วก็คลิกขึ้นมา คลิกขึ้นมา มันจะขึ้นหน้านี้ เราก็เลือก เราก็เลือกของที่เราจะมีนะครับ เลือกของที่เราจะผสม ของผมเป็นลาบูบูสีฟ้าโจมตี อ่า ลาบูบูสีฟ้าโจมตี ผมก็หาก่อน สีฟ้า อ่ะ สีฟ้าสายโจมตี อ่ะ เป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้ของผมจะครบแล้วนะครับ ส่วนผสม ส่วนผสมที่ที่ผมจะใช้ก็ครบแล้ว แล้วก็ใช้ตังในการผสม สิบ เอ็ม นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะผสมติดหรือเปล่า <laughs> ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะ คลิกหนึ่งก็ มีพันอยู่นะครับ อ่ะ ตัวนี้ชิ้นนี้ผมแนะนำเป็น เป็นชิ้นสุดท้ายดีกว่านะครับ หลังจากที่ใส่ tier หนึ่งกันหมดแล้ว ดาบ tier สองก่อนนะครับ อ่า ดาบ tier สองก่อน พวกอาวุธนะทับอาวุธเป็น tier สองก่อน แล้วก็ชิ้น tier สองชิ้นต่อไปจะเป็นพวกต่างหูครับ เป็นพวกต่างหูอย่างเงี้ยครับ เอาไว้ทำหลังๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม มันเพิ่มในส่วน damage หลังๆแล้วอะครับ ผมมองว่า จำเป็นนะครับสำหรับคนที่ของตันแล้ว อ่า ของตันไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว ลองมาอัพตัวนี้กันดูครับ อ่ะ กดไปเลย ตึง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 สำเร็จเปล่าสำเร็จเปล่าสำเร็จเปล่า อุ้ย ล้มเหลว <laughs> ล้มเหลว คลิกนี้ล้มเหลว คลิกนี้ล้มเหลว <laughs> โอ้โห โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ผมรอบแรกผมไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเงินไปรอบต่อไป <laughs> ขออนุญาตเก็บเงินไปรอบต่อไปนะครับ ตัวนี้ อืม เดี๋ยวต้องไปหาซื้อพ่อค้าแม่ค้าใหม่ละ <laughs> หน้าจืดไปเลยคลิกเดียวพันกว่าบาท สรุปผสมไม่ติดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะมาผสมให้ดูใหม่เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ โอเค แล้วเจอกัน